อ่ะถูกเพจยังวะไอ้ห่า ถูกเพจแล้วมั้ง เอ้ยถูกเพจไหมถูกเพจไหม สักครู่นะครับสักครู่ สักครู่เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันว่า รถเราแจ่มแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบสดสดสดนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบสดสด
อ๋อ ไหลอยู่ปะเนี่ย
ไลฟ์สิ
อ่ะเสร็จแล้วติดได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคุยกับใครคะ
พี่เจ๋ง
เจ๋งโทรมาว่าไงไหนเจ๋งมา มีอะไรครับ สวัสดีครับ ผมไลฟ์สดอยู่ครับคุณมีอะไรครับ เนี่ยเนี่ย <laughs> แหม ก็บอกไปแล้วว่าสามสอง บอกว่าสามสิบสอง ใครใครบอกใครบอก เออก็มันก็จำไม่ได้ไง เออ จบไปแล้ว เขาจับไฟแนนซ์ผ่อนต่อ ใช่ใช่ถูกต้องโอ้โหไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมตะวันออกแม่งเอาเท่าไหร่ สามเออหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะของยอดอ่ะ
ก็
อันนี้ลูกค้ากลับก่อนเลยนะครับ
กลับเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้ว
แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องผ่อน
ได้พรุ่งนี้
<laughs> ล่วงหน้าอีกสามงวด <laughs> โคตรโหดอ่ะ
เชี่ยว
ไม่รู้อ่ะเขาคงคุยลำบากมั้งผู้ใหญ่แล้ว เออโหแต่เมื่อวานเมื่อวานก๊อฟบอกว่าพี่ผมซื้อเลยห้าล้าน <laughs> เอามาเลย <laughs> จดไม่จดไม่สน ใช่รถรถแม่งแสดงว่าตอนนี้บอกว่ารถจดหรือจะสามสองแม่งราคาเท่ากันเว้ย ก๊อฟบอก อืมน่าจะนะน่าจะ ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขายรถก่อนนะครับ <laughs> สักครู่นะครับผมขอ ขอไลฟ์สดครับผมครับ บอกแล้วว่าคันนี้แย่งกันเยอะมาก สักครู่นะครับ เดี๋ยวไปดูรถพร้อมกันพร้อมกันนะจ๊ะทุกท่านสักครู่สักครู่
เออเออ เออเออ จับกูดิ ตลกว่ะ
กระจัง เจ เอส มีฐานโลโก้ไหมครับกระจัง เจ เอส เก้าพันเก้าร้อย งานพลาสติกครับฐานโลโก้กำลังออกครับยังไงให้ฟรีอยู่แล้วครับฐานโลโก้มารับวันหลังได้นะครับไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ ตอนนี้ใครจะสนก็มาเอาก่อนเลย เก้าพันเก้าร้อย บาทครับพร้อมทำสีติดตั้งครับ ราคาจะต่อรองก็มาต่อรองหน้าร้านนะนะจ๊ะ โปรผ้าเบรกจานเบรกของจะหมดแล้วล่ะผมก็ขายจนของหมดนี่แหละเพราะว่าสั่งมาล็อตใหญ่ก็เลยได้ราคาครับ นะครับสั่งมาเป็นล็อตเยอะๆก็เอามาลดราคากันสักล็อตหนึ่งนะครับถือว่าแนะนำสินค้ากันไปอ่ะไปเราไปดูรถกันครับว่าวันนี้
ไม่รู้บาจัง
มีรถอะไรเข้ามานะครับ อ่าพาไปดูรถหน่อยเร็ว อ่าพี่ครับพี่พาไปชมรถหน่อยเร็ว เร็วพาไปชมรถก่อน
เข้ามา
เร็วคนดูมาแล้ว
เข้ามา
พาไปชมรถก่อนครับเดี๋ยวว่าไหนลองหัดที่แนะนำหน่อยว่ารถมันดียังไงไหนลองดูลองดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมีพิธีกรหัดใหม่เชิญครับเร็ว
รถขับได้
รถมันขับ อ่าไป นะครับ
แค่โทรศัพท์เฉยๆนะ
ฮะ
แค่ถือโทร
ท่อ เอฟ เค มันก็โปรอยู่แล้วล่ะเข้ามาเถอะ นะครับ จบไปแล้วจบไปแล้วนะครับ นะครับ ผมบอกแล้วว่าไปเร็วแน่ๆจบไปแล้วครับใครที่ ใครที่ติดตามคันนี้อยู่ลงขายเมื่อวานนี้นะครับ ติดจองไปแล้วนะครับลูกค้านี่ชมหน่อยให้ชมนิดนึงชมนิดนึงสำหรับใครที่พลาดไปนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ห้าจุดสาม ล้านนะครับจบไปผมลดไปหนึ่งแสนนะครับ อ๋อ เป็นไงครับ บอกแล้วใครที่คิดเยอะก็อดไปนะฮะ ขายไปแล้วคันนี้ ไฟตรงไฟท้ายเป็นสองพันสิบเก้าหมดแล้วนะครับ ทำชุดใหญ่ไฟพริบ เราลงโคตรสวย
เดียว
นะครับ
สองร้อยแล้วไง ไม่บอกแล้วไง
อ๋อ
ใช่
ปุ๊บ ขยับคันแดงไปนู่นหน่อย นี่คันนี้ไม่ได้ขายนะครับรถใส่ท่อครับ นี่ตอนนี้แบรนด์นี้กำลังมาแรงมากนะฮะ กำลังมาแรงมากนะครับ สวัก นี่ดูชื่อแบรนด์ฮะ บอกเลยว่ากำลังมาแรงมาก อ้าวเลื่อนรถหลบหน่อยเร็วบอกสองรอบแล้ว เลื่อนคันแดงหลบไปหน่อยครับ รบกวนนิดนึงเฮ้ยไฟท้ายนี่มาแล้วใช่ไหม อันนี้ไฟ เอฟ เค เปิดไฟโชว์หน่อยดิ อ๋อไปเรื่องครับหลบครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับใครอยากได้ไฟตัวนี้นะฮะ อ่า คันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ขายแล้วค่ะ
เอออันนี้จองแล้วใช่ไหมมีคนจองแล้วใช่ไหม คันนี้นี่รถยังไม่เสร็จมีคนจองแล้วนะครับบอกเลย ขนาดรถยังไม่เสร็จก็มีคนจองแล้วนะครับ อ๋อ อ้าวเรามาดูรถคันนี้ว่าวันนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าผมรถคันที่ผมจะแนะนำให้ทุกท่านได้ชมวันนี้นะครับคือรถอะไร
ได้ปะ
คันนี้เนี่ย แล้วจะถือถูกเหรอว่าจออยู่แค่ตรงไหน
ก็เดินตามเนี่ยก็ดูมุมอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอครับอ๋อ
ใช่อ่ะต้องเปลี่ยนกล้องก่อน
ได้เหรอทำเป็นเหรอ
ได้
โอเค อ้าวมา ครับ วันนี้รถที่ผมจะ ให้ทุกท่าน ได้ชมนะครับก็คือเจ้า Civic เอฟ ซี Turbo อาร์ เอส นะครับ รถนี้เนี่ยรถปีอะไรนะจำได้ละสิบหก
สิบหกสิบห้า
นะครับ รถเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบหก อาร์ เอส เนี่ยออกป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับรุ่นนี้ป้ายแดงล้านสองเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างถือเองดีกว่ามันไม่ได้อรรถรสนะฮะมันไม่ได้อรรถรสนะครับ
โอเค
นะฮะ เสียงเบาเสียงเบาเหรอ เสียงเบามึงเร่งเสียงครับ นะครับ เสียงเบาเร่งเสียง ฮะ อ่ะ ได้ยินไหม ได้ยินยัง ไหนลองฟังเสียงที่เบาแค่ไหน อ่ะ กูว่าไม่ต้องขายกันแล้วเดี๋ยวเสียงเบาเสียงดังกันอยู่เนี่ย ดังแล้วเนาะ สรุปดังหรือเบา ไปดูรถดีกว่า นี่ นะครับ รถเนี่ย เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์เน็ตหลุดอีกอีเหี้ยมันอะไรนักหนาวะเนี่ย ตัวรถเนี่ย เป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ใส่ของแต่งเข้าไปแบบโอ้โหครบครันครบคันครบชุดนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวผมบอกก่อนคร่าวๆนะครับเอาตัวรถก่อนตัวรถเนี่ยสวย เนียนนะครับ นะครับ สวย แล้วก็เนียนตามาก กันชนหน้าเนี่ยนะครับ ได้ถูกเปลี่ยนเป็นตัว Civic เอฟ เค หรือ เอส ไอ เมืองนอกนะครับเนี่ยทรงนี้เขาเรียกว่าทรง เอฟ เค หรือ เอส ไอ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอน นะครับ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยที่เป็นแบบนี้นะครับ ไฟหน้าตัวเนี้ยมันมาจากโรงงานนะครับตัวท็อปจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับลิ้นหน้า เอ แซด ซี คาร์บอนนะครับ ลิ้นหน้า เอ แซด ซี คาร์บอน S แดงอะไรใส่เรียบร้อยล้อ เอช อาร์ อี ยางนิโตะนะครับ แล้วยางเนี่ยใหม่มากนะครับนี่ผมให้ดูตัวรถก่อน เดี๋ยวผมเปิดรถให้ดูครับ อ้าว น้องโบมาเปิดประตูรถให้หน่อย โชว์หน่อยว่าเนียนไหมนะครับ เปิดประตูให้หน่อยครับสี่บานเลยครับ ช่วยให้ดูความเนียน เปิดเลยครับอ่า สี่บานเลยครับฝาท้ายด้วย นะครับ นี่นะครับอืม เปิดให้ดูเลยว่ารถสวยไหม นะครับ นี่เป็นไง ครับเปิดประตูให้ดูสี่บาน นะครับ นี่ภายในเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังแท้นี่เก็บของเก็บของชุดใหญ่มีถาดรองมาให้เรียบร้อย นะครับนี่ผมให้ดูซอก นี่ให้ดูซอกให้ดูซอก ให้ดูซอก เปิดให้ดูกันเลยฮะจัดจะนะครับ เปิดให้ดูกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาครับ ดูในไลฟ์สดก็โอเคแล้ว ดูกันในนี้ได้เลย นะครับ ดูกันในนี้ได้เลย นะครับ จะได้แบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนมืด ดีไหมนี่ อ่าดูตัวรูรอยต่อสี นะครับ ว่ารถมีชนหนักมาไหม นะครับดูว่ารถมีชนหนักมาไหมนะครับ อาจจะมีขัดชงขัดสีอะไรก็แล้วแต่ดูไป นะครับแต่ดูว่ารถมี ชนหนักมาไหมนี่นะครับ แล้วก็ นะครับ ล้อเนี่ยเป็น เอช อาร์ อี สปริงโหลดเนี่ยเป็น อาร์ เอส อาร์ นะครับ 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 ผมไล่ละของแต่งให้ดูก่อนของแต่งเนี่ยนะครับ ล้อ เอช อาร์ อี ขอบสิบแปดยางนิตโตะใหม่กริป สปริงโหลด อาร์ เอส อาร์ Japan ฝาหน้าคาร์บอนลิ้นหน้า เอ แซด ซี Original Carbon นะครับ รถตัวท็อปสวยกริปเบาะหนังแท้ท่อก็เป็นไทเทเนียมนะครับนี่ ท่อก็เป็น เอ แซด ซี นะครับ นี่ ไทเทเนียมนะครับนี่ให้ดู นี่นะครับท่อก็เป็นไทเทเนียม นะฮะเป็นไทเทเนียม นะครับ นะครับ แต่แต่ สวยแต่รูปอาจจะจูบไม่หอม เดี๋ยวไปลองขับลิ้นหน้า เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ลิ้นหน้าแบบนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับไป น้องโบเดี๋ยวเราไปลองกันว่ารถดีจริงไหมนะครับไปเชิญครับขึ้นรถครับ เดี๋ยวผมไปลองขับด้วยแล้วไปฟังกันว่า รถอัตราเร่งเป็นยังไง ช่วงล่างเป็นยังไง นะครับภายในเน่าหรือเปล่า
ช่วงดี
ไปดูกัน นะครับ
ต้องหันไปด้านไหน
ปิดเลยครับ เปิดไฟนิดนึงนะครับ นี่
ถืออย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ไมค์เมยผมไม่ดูเลยนะฮะชัดๆกันไป ชิปหายครับน้ำมันหมดครับ งานเข้าฮะ น้ำมันเกลี้ยงถังเลยครับ มีตังค์ไหมครับ
มีค่ะไปเติมเลย
อ่า
เข้าไปลอง
ล้อขอบสิบแปดนะครับ นี่ตัวท็อปนะปรับมันจะเป็นสีนี้นะครับนี่นี่คือตัวท็อป นะฮะโชว์น้ำมันหมดด้วยนะครับผมสุดยอดนะฮะ นะครับนี่รถตัวท็อปจะเป็นอย่างนี้ นะครับวิทยุนี่เมนูภาษาไทยนะครับ นี่ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มรถเนียบมากนะครับนี่แต่รุ่นนี้เนี่ยนี่มาดูวิธีง่ายนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวข้อดีเป็นงี้อ่ะถือนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไฟก็จะเป็นออโต้แล้วนะรุ่นนี้ไฟจะเป็นออโต้เปิดปิดออโต้ นะครับแล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ นี่ นี่คือติดมาจากโรงงานนะครับสำหรับรถตัวท็อป คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ มันจะมีกล้องที่กระจกมองข้างครับนี่อย่างนี้เลยอันนี้คือมาจากโรงงานจะมีเฉพาะตัว อาร์ เอส ของ Civic เท่านั้นนะครับ สำหรับตัวหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นถึงจะมีฟังก์ชันตัวนี้นะตัวธรรมดาไม่มีนะ นะครับนี่ โอ้โหดูช่วงล่าง เอ็ดแม่อย่างนุ่ม นุ่มมากอุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะนะครับดูกล้อง ถือถือหันมาครับให้ลูกค้าดูหน่อยนี่ ผมพาไปลองแบบสดๆอ่ะอ่ะเรียวๆแบบนี้นะครับ
ก็ดีแล้วนะ
นะครับเรียวๆแบบนี้ ดูช่วงล่าง รถเนี่ยผมบอกเลยไปดูรถบางทีรถมือสองเนี่ยลองยังไม่ได้ลองเลยนะครับลองก็ไม่ได้ลองขับก็ไม่ได้ขับ นะครับไปดูรถตามที่เอาง่ายๆทุกวันเนี้ย สื่อจะพูดอะไรก็ได้ภาพจะถ่ายแบบไหนก็ได้สวยแค่ไหนก็ได้ ผมลองให้ดูรถคันนี้เป็นยังไงแอร์ เย็น เบาะ เดิมนุ่ม ดูฟังเสียงเครื่องฟังเสียงท่อนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดพูด แล้วมาเก็บอาการรถมาฟังเสียง นะครับ iPhone เนี่ยจับทุกเสียงนะครับ เรามาฟังกัน ว่ารถเป็นยังไง โอเค นี่ครับ แล้วดูเนี่ยดูภาพผม ว่านุ่มจริงไหม ว่าสปริงโหลด อาร์ เอส อาร์ เนี่ยนุ่มจริงไหม นะครับ เราดู นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดู เวลาขับกันบ้างนะครับเรามาดูเวลาขับ อ่ะดูนะครับนี่ ถือครับ เห็นไหมฮะ ลองให้ดูเลยอัตราลงอัตราเร่ง น้ำมันหมดหมดนี่แหละนะครับ นะครับ เป็นไงฟังเสียงแล้วเป็นไง ฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่คือความแรงของอะไรครับ คือความแรงของตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ครับ นะครับ ข้อดีของมันคืออย่างนี้แหละครับตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย Turbo นะครับแรงม้าเนี่ยถ้าไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเนี่ยเขามีให้ใช้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้านะครับ นะครับ reflash อย่างเดียวล่อไปสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ บอกเลยว่าเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูให้ดูว่าอัตราเร่งเป็นยังไง นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูครับนี่ คันนี้แล้วดูเสียงท่อนี่คือท่อ เอ แซด ซี นะครับ นี่คือท่อ เอ แซด ซี ที่คนบอกว่าอยากฟังเสียงก็ถือโอกาสฟังไปเลยในตัวแล้วกันครับ คันนี้คือรถ standard ล้อสิบแปด มีแค่หม้อพัก เอ แซด ซี ซ้ายขวานะครับ อ่าดู นี่นี่คือ อาร์ เอส ครับมันแรงอย่างนี้นี่ดู เห็นไหม มันแรงอย่างนี้แหละ นะครับ ผมลองให้ดูเลยว่ารถคันนี้สวยไหม แล้วก็ใช้ดีไหม นะครับ ช่วงล่างเป็นยังไงสมบูรณ์ไหมนุ่มไหม เครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ เครื่องยนต์เป็นยังไงผมลองให้ดูแบบชัดเจน นะครับนี่ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ปั๊มปิดไหมปั๊มปิดปั๊มปิดกูกินข้าวริงแน่นอนนะครับ นะฮะ อ่า เติมน้ำมันหน่อยนะครับ อี ยี่สิบ สองร้อย สามร้อยก็ได้ นะครับ นี่เป็นไง เดินเบาเงียบกริบครับ เดินเบาเงียบกริบ
อียี่สิบสามร้อย
นี่นะ อ่าให้ดูภายในนี่ ผมไปดูภายในครับ นะครับ ไม่มีใครคิดจะถามราคาผมเลยเหรอ ฮะ สนนราคานะครับ ฟังกันอีกครั้ง คันนี้ Civic เอฟ ซี นะครับ Turbo อาร์ เอส นะครับ ของแต่งที่ให้นะครับล้อ เอช อาร์ อี ขอบ สิบแปด ยาง Nitto ใหม่เอี่ยม สปริงโหลด อาร์ เอส อาร์ ท่อไทเทเนียม เอ แซด ซี ฝากระโปรงหน้าคาร์บอน ลิ้นหน้าคาร์บอน เอ แซด ซี นะครับ ที่เหลือคือออปชั่นที่เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ สนนราคาผมบอกเลยว่าเล้าที่สุดในท้องตลาด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล้าพอไหม คันนี้นะครับ ป้ายแดงล้านสอง ออกป้ายแดงล้านสอง ของแต่งที่ใส่เข้าไปประมาณแสนกว่าบาทนะครับ สนนราคาครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถจัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ประวัติดีจัดได้ เจ็ดแสนถึงเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นดาวไม่กี่หมื่นบาท คุณไปดูรถเต็นท์ ไม่รู้สภาพเป็นยังไง ไม่มีใครการันตี ก็ราคาอย่างเงี้ย เจ็ดแสนปลาย แปดแสนห้าหมื่น นะครับ คันนี้น้าแจ่มขายแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครซื้อเงินสดนะครับ ผมลดให้อีกนิดหน่อย ผมคุยง่ายนะครับ เอ ซี คุยง่ายน้าแจ่มคุยง่าย และ เจ ดี เอ็ม นะครับ เจ ดี เอ็ม Good Car คุยง่ายมากๆนะครับ นาฬิกาสวยขายครับผมนะครับ แปดแสนสองหมื่น นะครับ นะครับ ราคาใกล้เคียงกับรถนะครับ ขายหมดอ่ะ กูขายหมด ตัวก็ขายนะฮะ ใครอยากซื้อ กูก็ขายนะครับ มีใครจะซื้อไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นคันนี้ของแต่งที่บอกไปนะครับ อ่ะฝากถือหน่อย ฝากถือหน่อย ฝากถือหน่อย
ใส่ไหมอะ
อ่า ใส่ก็ได้ได้ถือง่ายๆนะครับ อ่ะ เราเดี๋ยวเราขับรถกลับร้านแล้วก็คุยไปถือมุมประมาณนี้ อ่าให้เห็นอย่างนี้
นี่เหรอ
อ่า เห็นอย่างนี้นะครับ อ่า ได้ถามลูกตอบ ถามไม่ด้วย ลูกค้าถามอะไรตอบ ถามไม่ด้วย
นี่มันเหมาะกับคนสายตายาวปะเนี่ย
นะครับ นุ่ม รถสวย เครื่องเนียน ช่วงล่างแน่น ของแต่งครบ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ง่ายๆ ไลฟ์สดๆ นะครับ ไม่ได้ทำคลิป YouTube อะไรแบบมากมาย ใครอยากดูย้อนหลังก็ไปย้อนดูในช่อง YouTube นะครับ แต่ตอนนี้คือการไลฟ์สดให้ดูแบบสดๆ นะครับ ว่าทั้งตัวถังทั้งความสวยนะครับ แล้วก็สมรรถนะของรถ
รถปีอะไรคะ
แล้วก็ช่วงล่างรถปี สิบหก ครับ สิบหก สิบเจ็ด นี่แหละประมาณนี้ตีเป็น สิบหก ไปก่อน ผมจำไม่ได้นะครับ ตัวท็อปป้ายแดงล้านสอง แต่งครบนะครับ ของแต่งพูดไปแล้วนะครับ เพียบเพียบ แล้วที่สำคัญคือรถมีทรง รถทรงได้ ดูดีดูสวย clean clean สีบรอนซ์เงินนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจเนี่ย โทรเลยเข้าเบอร์น้องโบนะครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง โทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือถ้าอายไม่ยอมโทรก็พิมพ์มาในไลน์แอดก็ได้นะครับ
เพิ่งมารุ่นอะไรครับ
พิมพ์ ชิปหายแล้ว Civic เอฟ ซี Turbo อาร์ เอส นี่ดูดูเร่งดูเร่ง
โอ้ย
เฮียโคตรวาร์ปโคตรวาร์ป
ดึงอ่ะดึง
ลูดเนิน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 โจลูดเนินโจ
ดึง
เป็นไง นุ่มอ่ะ สปริงโหลด เอส อาร์ ครับนุ่มมากนะครับ รถตัวท็อปก็คือตัวท็อปเราต้องเข้าใจว่านี่คือมาตรฐานของรถราคาล้านสองครับ นะครับ
เบรกของอะไรคะ
นะครับ เบรกเดิมจ้าของ Honda จ้านะครับเบรก Honda จ้าคันนี้ไม่มีเบรกนะซื้อแล้วค่อยมาใส่เพิ่มนะครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ นะครับ นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับใครที่ดูอยู่ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับฝากแชร์ให้ด้วยฝากกดติดตามเพจผมให้หน่อยนะครับที่เพจ เจ ดี เอ็ม Good Car นะครับแจ่มดอนเมืองรถสวยนะฮะผมฝากด้วยนะครับอ้าวรถมาทำอะไรกันหนึ่งคันไหนดูซิดูซิไหนดูซิ ดูซิ นะครับนะครับ อ่านะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกอีกทีนะครับ ไปดูภายนอกกันอีกทีเนาะไปดูภายนอกกันอีกทีเนาะนะครับไปไปดูภายนอกกันอีกทีแล้วราคาผมบอกเลยว่ามันเฟี้ยวจริงมันเฟี้ยวจริงไปไปดูภายนอกกัน ครับไป นี่ ครับ ครับ นี่ นะ นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโคตรแจ่ม นะครับ
เชื่อม
อะไร
เชื่อมท่อเชื่อมท่อ
เชื่อมท่ออะไรรถอะไร
ไอปีครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผมพาวนรอบรถเลย นี่ นี่ งามโคตร งามโคตร นะครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ของแต่งครบ นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ครับ เนาะ ลองดูครับ นะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ เจ ดี เอ็ม Good Car หรืออ่า YouTube ก็ได้แต่อันนี้ไม่ได้ YouTube นะผมไลฟ์สดในเพจนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านที่ดูไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ฝากแชร์ไปเพื่อนๆดูบ้างก็ได้นะครับ รถดีๆสวยๆแบบนี้ราคาไม่แพง นะครับนานๆผมจะเอามาไลฟ์สดท่อคู่เมื่อกี้ไปฟังแล้ว เสียงนุ่มๆวิ่งดีๆแบบนี้คือท่อ เอ เอช ซี นะครับเริ่มต้นซ้ายขวา เก้าพัน บาทถ้าเป็นไทเทเนียมแบบนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะครับถ้าเป็นอ่าสแตนเลสก็ เก้าพัน ถ้าเป็นเลสปลายไทเทเนียมก็ หนึ่งหมื่นสามพัน นะโอเคนะครับบอกเลยว่า ถือโอกาสได้ทดสอบอะไรไปหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อสิบแปดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าสปริงโหลด ไอ เอส อาร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้อยเสียนะครับ คันนี้มีครบ ใครที่ชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ เพื่ออาจจะหารถดีๆอยู่ ก็ฝากด้วยนะครับ คันนี้นะครับ สนใจโทรก่อนจองก่อน รถจัดไฟแนนซ์ได้เจ็ดแสนกว่าบาทอยู่แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ รุ่นนี้เท่ากับว่าดาวไม่กี่หมื่น หรือถ้าใครซื้อเงินสด เจ็ดเก้าเก้า ผมมีส่วนลดให้อีก ไมล์เข้าไปดูในไลฟ์เลยครับเมื่อกี้ ไมล์ประมาณ หกหมื่น นะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ นะครับ นะครับ คืออย่างนี้ ถามเลขไมล์อ่ะ เวลาไปซื้ออ่ะ เขากอเราก็ไม่รู้ คันนี้เมื่อกี้ผมขับไปลองให้ดูแล้ว แน่นๆ นุ่มๆ แบบนี้ดีกว่า เราไปซื้อรถบางทียังไม่ได้ลองเลยนะครับ เนี่ย อย่าง อาร์ สามสิบห้า เนี่ย วันนี้ลูกค้ามาซื้อเนี่ยนะครับ ห้าล้านกว่าบาท ไม่ได้ลองรถสักนิดเลยนะ เสียเงิน ห้าล้านกว่านะครับ คันนี้ผมลองให้ดูแบบเฟี้ยวๆนะครับ ยังไงก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนรถที่ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ที่ยังปล่อยอยู่ก็คือมาดูกันฝากหน่อยคันนี้ปิดท้ายนะครับ อาร์ แปด ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคาได้ปล่อย Porsche นะครับ คันนี้ สามล้านกว่าบาทนะครับ แต่งเต็มที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่งเต็มที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใครสนใจสองคันนี้นะ ขายนะครับ ใครสนใจบอกได้นะครับ อาร์ แปด ก็ขายนะนะครับ ถ้าใครคิดว่าคู่ควรเงินพอ แล้วก็อยากได้คุยกันง่ายๆครับ ลดได้ผมลดให้นะครับ ไม่ได้ขี่เลยช่วงนี้นะครับ ไม่ได้ขี่เลยนะครับ แค่ไม่ได้ขับเลยนะครับนี่เรายังมีรถสวยๆอีกหลายคันครับนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ สามารถศูนย์แซดติดจองแล้วนะครับ บอกแล้วว่าให้ไวนะครับ จองก่อนได้ก่อนไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับอ๋อนะครับ ไปแล้วนะครับ เอฟ เค แปด คันนี้เหรอ ปล่อยนะ สองล้านเก้านะครับ คันนี้ ถ้าซื้อทั้งคันขายสองล้านเก้าใครสนใจก็บอกได้ เพิ่งใส่ล้อมาใหม่ด้วยแสนกว่าบาท นี่ ดูฮะ ล้อเพิ่งใส่มาใหม่ด้วย อย่างโหด ผมบอกเลย อย่างโหด อย่างเดือด นะ นี่ อย่างเดือดฮะ ล้ออย่างเดือด อ๋อ มีซีวิกปล่อยไหมครับนะอ้าวชิบหายแล้ว ก็เพิ่งจะลงเนี่ยซีวิก ก็เนี่ยซีวิกคันที่ไลฟ์อยู่เนี่ยปล่อยครับเร็วๆเลย ชอบจองเลยโอเคนะผมฝากด้วยแค่นี้นะครับไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะไปแล้วนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่อุตส่าห์ทนดูกันนะพันกว่าคนนะครับ บ๊ายบาย